สวัสดีครับ พบกับช่องเซลจืด Channel กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพา เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกท่านมาเที่ยวที่ฮักเขาวิวอำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น มีเครื่องดื่ม ชา กาแฟให้บริการ พร้อมหมูกระทะรสเด็ด และพิเศษมีสระว่ายน้ำสำหรับเด็กๆ และผู้ใหญ่ไว้คอยบริการอีกด้วย วิวดี อากาศดี เหมาะสำหรับการไปพักผ่อนทั้งครอบครัว และพิเศษสำหรับคนที่มาตัวเปล่า มีเต็นท์กระโจมให้เช่าอีกด้วย สำหรับเส้นทางสามารถค้นหาได้จากทาง Google Map นะครับ พิมพ์ลงไปเลยว่าฮักเขาวิว เจอแน่นอน